สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ มาพร้อมกับของสวยๆงานดีๆเช่นเดิมเลย วันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนไปรับชมฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ พี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกัน กดติดตาม Subscribe ไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะฮะ กดกระดิ่งไว้ด้วย เวลามีของสวยๆนะครับ ก็จะได้รับชมก่อนใครแน่นอนครับสำหรับการสั่งซื้อ 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรก @บุญพิทักษ์ @boonpitak นะครับ แล้วก็ช่องทางที่ 2 081-628-9156 ครับ เวลาพี่ๆนะครับได้รับสินค้าเนี่ยก็จะได้รับสินค้านะครับที่พร้อมใช้งานเลยรวมถึงได้รับใบรับประกันจากทางร้านให้ด้วยสำหรับวันนี้นะครับจะมีชิ้นไหนที่ถูกใจบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ แหวนเพชรเรือนเหลี่ยมนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 10K ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 78 ตังแบ่งเป็นเพชรเม็ดย่อนะครับ ได้เพชรเม็ดใหญ่เลย 4 เม็ดรวม 47 ตังนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก 16 เม็ดรวม 31 ตัง น้ำหนักรวม 8.35 กรัม ขนาด 59 ราคาขายเพียง 29,900 บาท ราคาดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ชิ้นงานสวยอีกด้วย ตัวเรือนนะครับ ใส่ง่าย แล้วก็เต็มหน้านิ้วประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟตำหนิน้อยนะครับ ตรงกลางเนี่ยได้เม็ดใหญ่ แหวนแบบนี้ใส่ง่ายมากครับสำหรับพี่ๆผู้ชายนะครับที่อาจจะกำลังอยากได้แหวนเพชรสักวงหนึ่งนะครับ ไว้ใส่ได้หลายๆโอกาสไม่ว่าจะใส่ทำงานใส่ติดนิ้วหรือแม้กระทั่งนะครับ ไว้ใส่ออกงานเวลาไปสังสรรค์แฮงเอาท์กับเพื่อนๆเนี่ยวงนี้ถูกใจแน่นอนครับ ที่สำคัญด้านข้างมีการแกะฉลุลวดลายได้อย่างละเอียดประณีตอีกด้วย กด CF ได้เลยนะครับแหวนทับทิมสยามดิบนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดนะครับ ด้วยทับทิมสยามดิบนะครับ ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 1.76 กะรัต น้ำหนักรวม 8.62 กรัม ขนาด 51 ราคาขาย 98,500 บาท งานสวยนะครับ แล้วก็น่าซื้อมากๆด้วยทับทิมสยามดิบ ตัวทับทิมนะครับ ต้นไม่ได้แกะช่าง แต่ว่าได้เม็ดใหญ่ วัดขนาดดูจากด้านหน้าเนี่ยจะต้องมีประมาณ 2 กะรัตขึ้นไปนะครับสำหรับตัวทับทิม เป็น พลอยดิบนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวเรือนนะครับที่ประดับเนี่ยก็ประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟมาในเรือนดอกพิกุลซึ่งเป็นตัวเรือนแบบคลาสสิกใส่ยังไงก็ดูโดดเด่นแล้วก็สวยหวานนะครับสำหรับพี่ๆหลายท่านเลยให้ต้นหาทับทิมสยามนะครับเม็ดนี้เป็นทับทิมสยามดิบอีกด้วยอยากให้พี่ๆมีไว้จริงๆหน้าแหวนนะครับก็ตัวเรือนดอกพิกุลเนี่ยเขาก็จะได้ หน้ากว้างนะครับแบบมาตรฐานเลยใส่ได้นะครับทั้งการใส่ทำงานใส่ในชีวิตประจำวันรวมถึงไว้ใส่ในโอกาสพิเศษต่างๆอีกด้วยกด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ ข้อมือโซ่เพชรนะครับตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำขาวนะครับ 75% ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 12.82 กะรัตนะครับน้ำหนักรวม 32.61 กรัมนะครับความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 17.8 เซนติเมตรราคาขาย 225,000 บาท ราคาดีอีก1ชิ้นเลยแล้วก็เป็นงานชิ้นใหญ่นะครับที่คุ้มค่าแล้วก็งานสวยเท่มากๆครับสภาพนะครับโดยรวมเนี่ยสภาพดีเป็นโซ่เพชรซึ่งประดับด้วยเพชรเม็ดเล็กๆมีความละเอียดนะครับแล้วก็เพชรขาวเล่นไฟใส่แล้วดูเท่นะครับดูรู้เลยว่าเป็นของแพงแล้วก็เป็นงานที่มีดีไซน์ใส่แล้วดูดีนะครับแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับทุกๆการเคลื่อนไหวของพี่ๆแน่นอนงานดีราคาดีนะครับตัวเรือนทองแทบจะเหมือนเป็นการแถมเลย CF เลยครับ แหวนไพลินไทยเรือนเพชรนะครับตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำขาว 75% นะครับแล้วก็ประดับเม็ดยอดเนี่ยด้วยไพลินไทยนะครับสีของเขาจะเป็นสีนิลการนะครับแล้วก็ประดับด้วยเพชร 66 เม็ดรวม 54 ตังค์น้ำหนักรวม 7.48 กรัมขนาด 54 ราคาขายเพียง 29,500 บาทเป็นงานตัวเรือนนะครับสวยสวยมากนะครับแล้วก็แน่นหนาด้วยน้ำหนักดีนะครับดีไซน์สวยใส่ติดนิ้วได้เลยสำหรับตัวเพชรที่ประดับขาวเล่นไฟระยิบระยับดีครับแล้วก็ในส่วนของไพลินเม็ดย่อเนี่ยจะเป็นไพลินไทยนะครับเฉดสีของเขาจะเป็นเฉดสีนิลการสีเข้มเลยแบบนี้นะครับพี่ๆหลายท่านเนี่ยที่ชอบงานไพลินนะครับสีเข้มๆชิ้นนี้น่าจะถูกใจแค่ตัวเรือนก็คุ้มแล้วกด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ แหวนเพชรสีน้ำตาลนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% นะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนี้อยู่ที่ 1.65 กะรัตแบ่งเป็น เพชรเม็ดย่อนะครับ จะเป็นเพชรสีน้ำตาลเจียระไนเหลี่ยมนะครับ 1 เม็ดขนาดถึง 93 ตังเลยนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก 150 เม็ดรวม 60 ตังเพชรบาเก็ตนะครับ อีก 2 เม็ดรวม 12 ตัง น้ำหนักรวม 5.02 กรัม ขนาด 52.5 ราคาขายเพียง 79,900 บาท ราคาดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็นงานเก๋ๆนะครับ ดูแตกต่างจากงานเพชรทั่วไป ความพิเศษครับก็คือเม็ดยอดเนี่ยจะได้เพชรสีน้ำตาลนะครับ มีความแวววาวนะครับ แล้วก็ประกายดีในส่วนของตัวเรือนใส่ง่ายใส่ติดนิ้วเลย เพชรเม็ดยอดได้เม็ดใหญ่ถึง 93 ตัง CF ได้เลยครับ แหวนมรกตเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% นะครับ ประดับเม็ดยอดเนี่ยด้วยมรกตแซมเบียขนาดถึง 3.26 กะรัต ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 1.90 กะรัต น้ำหนักรวม 6.5 กรัม ขนาด 55.5 ราคาขาย 185,900 บาท ชิ้นนี้เป็นงานพรีเมียมนะครับ โดยที่นะครับเจ้าของเดิมเนี่ยได้สั่งทำขึ้นนะครับ พิเศษเลยทำมาแพงมากนะครับ อันนี้ก็คือต้นได้มาในราคาคุ้มค่านะครับ แน่นอนเลยพี่ๆดูตัวเรือนไม่เหมือนใครครับ ไม่ใช่งานตัวเรือนแบบ ปั๊มเอานะครับ อันนี้เป็นงานดีไซน์ประดับด้วยทั้งเพชรหยดน้ำแล้วก็เพชรกลมนะครับ ในส่วนของมรกตแซมเบียเนี่ยก็จะได้มรกตแซมเบียสีเขียวสวยใสข้างในมีเนื้อพลอยตามธรรมชาติบ้างในส่วนของเพชรสวยงามแล้วก็มีความนะฮะดูหวานดูละมุนมากๆแหวนแบบนี้น่าสะสมแล้วก็น่ามีไว้ใช้มากๆเลยครับ CF ได้เลยครับ สร้อยคออิตาลีนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำอิตาลี 75% มีตอกนะครับ น้ำหนักรวม 2.81 กรัม ความยาว 16 นิ้ว ราคาขายเพียง 8,590 บาท งานน่ารักนะครับ เป็นสร้อยเส้นเล็กๆนะครับ บางๆ ไว้ใส่น่ารักน่ารักในชีวิตประจำวัน ได้มาในราคาพิเศษนะครับ ก็ส่งต่อให้กับพี่ๆ ไว้ใช้กันในราคาเบาๆ กด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ สร้อยคอพร้อมจี้เพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำขาว 75% นะครับ แล้วก็ประดับเพชร 7 เม็ดรวม 40 ตังค์ น้ำหนักรวม 3.27 กรัม ความยาวสร้อย 15 นิ้ว ราคาขายเพียง 18,900 บาท งานน่ารักครับ แล้วก็ใส่ง่ายๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งงานสร้อยคอพร้อมจี้นะครับ ที่ใช้งานได้จริงถ้าพี่ๆนะครับใส่สร้อยได้พอดี ชิ้นนี้อยากให้มีไว้ ในส่วนของจี้นะครับ จะเป็นดอกพิกุลเพชร ประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟตำหนิน้อย แล้วก็ในส่วนของสายสร้อยนะครับ ใส่ง่ายๆ เป็นสร้อยเส้นเล็กๆ เบาๆ ไว้ใส่ได้กับทุกๆโอกาส CF เลยครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับ ที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาเลยในทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่ๆที่ บอกต่อนะครับ ให้กับญาติสนิทมิตรสหายนะครับ ได้เข้ามาชม แล้วก็มาซื้อสินค้าของเรารวมถึงพี่ๆนะครับ ที่ช้อปปิ้งผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านและมา เยี่ยมชมมาเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านครับ เรามีหน้าร้านนะครับ ร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ JJ MALL ชั้น 1 ห้อง F20 เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึง5โมงครึ่งโดยประมาณครับ วันเสาร์อาทิตย์ถ้าพี่ๆสะดวกมีเวลาว่างเรียนเชิญมาพบกันที่หน้าร้านได้ครับ วันนี้ต้นกับนิกลาไปก่อนเรามาพบกับของสวยๆกันอีกทีแล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย